ต้องบอกค่ะว่าตอนนี้ค่ะทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างคุณอาม ชุติมาค่ะได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะตอนนี้ค่ะเขาสวยแพงสวยหรูดูแพงแต่งตัวเก่งแต่ว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยหากใครจำได้ค่ะก็จะคุ้นชินกับการที่สาวอาร์มค่ะเป็นเด็กน่ารักน่ารักหน้าตาแบบน่ารักใส่เสื้อยืดกางเกงยีนขึ้นร้องเพลงอยู่บนเวทีแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาสวยขึ้นค่ะและก่อนหน้านี้ค่ะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าคุณอาม ชุติมาค่ะได้ลงประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2025 ค่ะในนามของมิสแกรนด์แพร่ซึ่งก็ต้องบอกว่าค่ะหลังจากที่สาวอาร์มลงประกวดเนี่ยมันก็มีดราม่าค่อนข้างเยอะทั้งเรื่องของความส่วนสูงของเธอค่ะว่าส่วนสูงถึงไหมหรือเรื่องของชื่อเสียงของเธอเพราะหลายๆคนก็กังวลค่ะว่าเป็นนักร้องดังอาจจะมีการใช้เส้นหรือเปล่าแต่ก็ต้องบอกว่าในที่สุดค่ะสาวอาม ชุติมาเนี่ยก็ทำได้ค่ะเพราะเธอสามารถคว้ามงกุฎมิสแกรนด์แพร่ปี 2025 มาครองได้สำเร็จจากการตอบคำถามของเธอทั้ง2รอบที่คนเนี่ยลงความเห็นเป็นเอกฉันท์ค่ะเห็นตรงกันค่ะว่าสาวอาร์มตอบได้ดีจึงลบข้อครหาใดๆที่ให้ไว้จนหมดเกลี้ยงเลยโดยคุณอาม ชุติมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเปิดใจค่ะหลังจากที่ได้รับมงเขาก็บอกเขาตื่นเต้นเขาดีใจเขาภูมิใจไม่คิดว่าตนเองเนี่ยจะมาถึงจุดนี้ได้เพราะว่ามันเป็นความฝันของตัวเองแล้วก็ที่ผ่านมาเขาบอกกดดันมากๆทำอะไรก็โดนกระแสเชิงลบถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบตลอดทำให้สูญเสียความเป็นตัวเองสูญเสียความมั่นใจซึ่งเขาบอกว่าโดนแต่ละเรื่องค่ะโดนคอมเมนต์แรงๆโดนด่าแรงๆทั้งนั้นเลยจนเขาเนี่ยคิดอยากจะหายไปจากวงการบันเทิงค่ะแต่ก็พยายามค่ะทำให้เห็นว่าเราทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากแค่ไหนล่าสุดค่ะหลังจากได้มงมิสแกรนด์แพร่ค่ะคุณอาม ชุติมาก็มีการไปรับงานคอนเสิร์ตซึ่งถือว่าเป็นงานแรกค่ะหลังจากที่ได้มงด้วยซึ่งคุณอาร์มเนี่ยก็บอกว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกหลังจากใช้นามสกุลมิสแกรนด์แพร่และจากคลิปนี้ค่ะจากผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าแบงค์ซ่าสตูดิโอค่ะได้โพสต์คลิปของคุณอาม ชุติมาค่ะกำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีค่ะเล่นคอนเสิร์ตก็มีคนเนี่ยเข้ามาพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า น้องสวยขึ้นมากๆ นี่แหละเขาเรียกว่าใบเบิกทางประสบความสำเร็จ น้องดูสวยขึ้นหลังมงออร่าจับ และอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าตั้งแต่ลงมิสแกรนด์น้องอาร์มแต่งตัวดูดีมาก สวยมาก ภาพลักษณ์แบบนี้แหละที่หลายคนรอคอย เสริมบุคลิกได้ดีมาก ดูดีมีความดึงดูดน่าสนใจกว่าเก่าเยอะเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยเป็นเอกฉันท์ค่ะว่าหลังจากที่มงมิสแกรนด์ลงเนี่ยสาวอาร์มค่ะก็สวยขึ้นสวยขึ้น จนลบคำที่คนเคยว่าเธอค่ะว่าเธอไม่เหมาะสมกับมงค่ะสำหรับคุณอาม ชุติมาค่ะ เธอเนี่ยต้องเป็นตัวแทนจากจังหวัดแพร่ค่ะมาประกวดในระดับประเทศที่จะมีสาวงามจากทั้งหมด 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย มาประกวดร่วมกันค่ะในต้นปีหน้าค่ะ และประวัติของคุณอาม ชุติมาค่ะ ปัจจุบันอายุ 25 ปี เป็นคนจังหวัดบึงกาฬแต่ว่าเธอเลือกที่จะมาประกวดที่จังหวัดแพร่ แล้วก็สามารถคว้ามงไปครองได้สำเร็จค่ะ และก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่นับวันเนี่ยก็ยิ่งสวยขึ้น แล้วก็น่าจับตามองมากในอนาคตเส้นทางนางงามของเธอค่ะ
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าเราเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาตอนนี้มีฝรั่งก็บ่ฮู้กับพากันเว้าไป โอ้พี่ชายที่อายยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามาควงนางโลยอมกับเงินตราแม่นบ่ชอบกันหลังก็พอได้มีกิน ตาน้องนี้ไปตำตอน เรือคนน้อยไม่รวยมีสินตัดสินใจจากบ้านลอยดินมาทำมาหากินอยู่เมืองดอน เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าเราเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาตอนนี้มีฝรั่งโอ้ย ก็พากันบอกไป มาฟังว่าฉันสิมาเล่า เมียเจ้ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังไดพ่อแม่เพิ่น ขอบคุณช่างภาพด้วยนะคะ ด้านหลังขยับเข้ามาได้หนึ่งที่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าเราเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาตอนนี้มีฝรั่งก็บ่ฮู้ ก็พากันเว้าไป มาฟังว่าฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเจ้ามาในความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังไดพ่อแม่เพิ่นก็อยู่เสียงคนลือกันแล งเศร้าว่าเราเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งนั่นแล้วแต่เขาตอนนี้มีสตังค์เขาบอกหัวอีก็พากันเว้าไป ช่วงนี้ยกได้สายได้นะคะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว